สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็จะมารีวิว
นี่เลย
ก็จะเป็น Sweet Game เซอร์ไพรส์นะคะของ
บาร์บี้
จากร้าน
ชวาค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นบาร์บี้ที่น่ารักมาก
มีแมวด้วย
ตรงหัววงตรงนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นรูปลูกอมแล้วก็ของเล่นต่างๆนะคะ แต่ว่าต้องเป็นแบบว่าเซอร์ไพรส์ใช่ไหมน้องฟิว
ใช่ต้องลุ้นเอา
จะลุ้นได้อะไรเนี่ย แต่เขาก็ยังมีรูให้แบบว่าให้ลองเดาดูนะคะ ว่าด้านในจะเป็นอะไร
น้องฟิวอยากได้หวี
คือแบบว่าแพ็กเกจก็จะเป็นบาร์บี้ใช่ไหมน้องฟิว
ใช่ถือแมวอยู่
ตอนนี้น้องฟิวอยากแกะหรือยัง
อยากแกะแล้ว
แกะเลยนะ
กรรไกร
ตัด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 
น้องฟิวอยากได้หวีมากเราก็ต้องเปิดออกมา สติกเกอร์เจ้าหญิง
อ้าว อันนี้เป็นกระดาษไม่ใช่เหรอน้องฟิวเป็นตุ๊กตากระดาษ
เบ้
น้องฟิวได้เป็นแหวน อ่ะเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นแผ่นนี้ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนจิ๊กซอว์นะคะ ให้น้องฟิวระบายภาพตรงด้านข้างนะคะ แล้วก็ตัดแล้วก็เอามาแปะนะคะ ให้ตรงกับตามตรงนี้
โอ้
ส่วนแผ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นตุ๊กตากระดาษ
ตุ๊กตากระดาษเย้
มีแหวนบาร์บี้นะคะ
ลูกอม
ลูกอม
วิตามินซ
ลูกอม
ี
ใช่
สติกเกอร์
แล้วก็
โปสเตอร์
นี่นะคะ
แกะมาก
สวยเหมือนคนนี้เลยอะ <laughs> ว้าย แต่ว่าฟิล์มนะคะ จะให้น้องฟิล์มระบายสีก่อนค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพอระบายสีเสร็จนะคะ แล้วก็เอามาเล่นกันต่อยังไง
เดี๋ยวมาระบายสีกันเลยค่ะพี่ฟินระบายฝั่งนี้น้องฟินระบายฝั่งนี้
และสีจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยถ้าระบายคนละฝั่ง
ผมสีเนื้อขอหน่อยนั่น
พี่ขอเอาอันนี้ลองนะ
ผมสีเนื้อนะ ต้องการสีฟ้า ฟ้าในตา ปากสี อะไรสีอะไรสีอะไร สีชมพูใช่ไหม แล้วก็ระบายหน้าด้วย
ฝั่งนั้นมีขาปะ
ไหมนี่ไง อ๋ออันนี้ตัวไม่มีขา
นี่ค่ะเนี่ยออกมานี่ไงขา
เมา
เมื่อฟิล์มกับฟิลนะคะ แยกกันระบาย แล้วพอออกมาก็อาจจะ
มัว
สีอาจจะพิลึกกึกกือนะคะ ฝั่งนี้ฟิล์มก็ระบายใกล้เสร็จแล้วนะ
เอาทำไม สีเหลือง
ไม่เป็นไร
หนูระบายสีเหลืองไปแล้วนะ
ของฟิล์มนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เหลือแค่ของน้องฟิวนะคะ แต่ตอนนี้ฟิล์มสนใจลูกอมมากเลย ระหว่างรอน้องฟิวนะคะ ฟิล์มขอกินก่อนนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เลย BBB คืออะไรไม่รู้อ่ะ แต่ว่าน่าจะเป็นวิตามินซีเหมือนที่น้องฟิวบอกนะคะ เป็นทอฟฟี่เห็นไหม
ทำไมน้องฟิลยังอยู่เลยอ๋อหัวส่วนหัวตรงนี้ไง น้องฟิลเลือกเป็นสีเหลือง
ออกมาแล้วอ้ายเป็นเม็ดๆนะคะ สีพิลึกมากเลยอ่ะ
พิลึกคือเกย
เป็นสีออกขาวๆนะคะ
น้องฟิลเลือกเป็นสีเขียว
หวานๆเนอะน้องฟิว หวานๆเหมือนวิตามินซีนะคะ
เหมือนนมเลยอ่ะ
อร่อย
โอ้ย โดนฟัน
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
เสร็จ
อยากรู้เหมือนกันตอนแปะหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
ของน้องฟิล์มนะคะเสร็จแล้วค่ะระหว่างเราพี่ฟิล์มตัดนะคะน้องฟิล์มก็จะกินรอ
เอา
สีชมพูรู้สึกว่า จะเปรี้ยวกว่าสีเขียว
ต่อไปก็จะแปะใส่กระดาษแผ่นนี้นะคะ
ให้ฟิล์มทาการน้องฟิล์มเป็นคนแปะ
วางไว้ตรงกลาง เดี๋ยวพี่ช่วยแปะด้วย
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยขนาดไหนตอนนี้น้องฟิวติดเบอร์2อยู่นะคะ ทำไมผมสีน้ำตาล
พี่ไม่รู้
เบอร์ 3แปลกขึ้นเรื่อยๆ
3
ไม่เหมือนกัน
น้องฟิวแปะไม่ตรงอะ
เบอร์ พอระบายอยู่คนละฝั่งนะคะงงมาก อ้าวสีเนื้ออีกแล้ว
สรุปน้ำตาลหรือเนื้อเนี่ย
เบอร์5เป็นเสื้อ มี
เบอร์ 6
เบอร์ 6รู้สึกเหมือนระบายผิด
อะไรเนี่ย
เสื้อก็กระเป๋า
อันนี้ขอแปะ
เสื้อก็หลากหลายสีมาก เบอร์11รองเท้า เบอร์สุดท้าย
แทน นี่นะคะคือหลังจากที่ฟิล์มกับฟิลแปะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ออกมาเป็นอะไรที่แบบว่าสีไม่แบบว่าพร้อมกันเลยนะคะ
น้องเคยคิดว่าผมกับตัวสุนัขก็แปลกๆ
ดูสิเสื้อด้านล่างสีส้มกับสีม่วงแล้วก็มีสีชมพูนี่นะคะ ดูผมบาร์บี้สีมีสีน้ำตาลด้วยน้องฟิว
ตรงนี้
แล้วก็ตัวสีผิวของบาร์บี้นะคะ ก็เป็นทั้งสีครีมเข้มและครีมอ่อนนะคะ ตัวสุนัขก็เป็นเหลืองฟ้าชมพูครีมนะคะ ดูนี่
งง
คือแบบว่าสีไม่พร้อมกันเลยนะคะ แต่ฟิล์มว่าก็สวยแล้วก็แปลกดีนะคะ
สวยมาก
หลังจากที่แปะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังมีเป็นตุ๊กตากระดาษ ลูกอม แหวน สติกเกอร์
แหวน
แล้วก็โปสเตอร์นะคะ
เดินเล่นกว่าต้องแป้งต้องแป้ง ก็ต่อไปก็จะมาใส่ชุดนี้ค่ะสวยมากใส่เข้ามาในช่อง พี่ฟิล์ม มีกี่ชุด
มี1 2 3 4ชุดนะคะแต่ที่ฟิล์มเห็นเขามีอันนี้เหมือนแบบว่าเอาไว้ตั้งตรงฐานนะคะแต่ฟิล์มยังประกอบไม่เป็นนะคะ
นี่ไงมีแมวด้วย สวยมาก
แว่นทั้ง3สีอะน้องฟิว
สีฟ้าสีเหลืองสีชมพูค่ะ
น้องฟิวใส่ชุดนี้ไปยัง
ยัง
ชุดนี้ฟิล์มว่าน่ารักสุดแล้วเป็นชุดเหมือนด้านในเป็นแบบว่ากระโปรงนะคะแล้วก็ใส่ยีนด้านหน้า
หูใส่ชุดแล้วนะคะสวยมากเลยค่ะ
น้องฟิวเหลือแหวนเดี๋ยวพี่จะแกะให้น้องฟิวใส่นะ
<laughs>
โอ้เป็นโลโก้ของบาร์บี้นะคะ น้องฟิวใส่แหวนบาร์บี้สีของแท้เลยนะเนี่ย
อ้าว
พี่ใส่อยู่
ถอดสิ
<laughs> แหวนนะคะก็สวยมากเลยค่ะเป็นโลโก้บาร์บี้ด้วยนะคะ
พี่ฟิล์มที่เหลือมีอะไรบ้างเนี่ย
ก็จะมีเป็นอมยิ้มสติกเกอร์นะคะแล้วก็โปสเตอร์ค่ะเดี๋ยวฟิล์มกางโปสเตอร์ให้เพื่อนดูกันนะคะ
บาร์บี้
นี่ค่ะ น้องฟิวจะเอาโปสเตอร์ไปทำอะไร
เอาไปแปะ
แปะห้องนะคะ นี่น่ารักมากเลยค่ะเป็นบาร์บี้ ส่วนสติกเกอร์นะคะฟิล์มกับฟิวก็จะไว้แปะสมุดโน้ตค่ะ นี่นะ
ลายบาร์บี้
อมยิ้มให้น้องฟิวเลยนะคะ
เอาไปทานเล่นค่ะอม
สำหรับบาร์บี้เซอร์ไพรส์เซตนี้นะคะก็น่ารักทุกชิ้นเลยค่ะ
<laughs> เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดให้พี่ฟิล์มกับน้องฟิวด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของฟิล์มกับฟิวค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel
Happy Channel
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย